สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษนะคะเป็นคลิปบัตรคำนะคะ อ่าหลังจากที่คุณครูได้ใช้สอนให้กับนักเรียน หลายโรงเรียนเรียนแล้วนะคุณครูก็เลยอยากจะใช้สอนนักเรียน ของโรงเรียนเราบ้างอ่ะนักเรียนดูนะคะอันนี้ก็คุณครูก็จะสอนวิชาภาษาไทยนะคะเอ่อเป็นคำในมาตราแม่กอกานะคะ วันนี้เราจะเรียนคำในมาตราแม่กอกานะคะ อ่ะคุณครูจะให้นักเรียนดูไปทีละสองภาพนะคะเพราะว่าถ้าทีละภาพหนึ่งจะเสียเวลาและใช้เวลาในการสอนนานมากอ่ะ ดูคำแรกนะคะตัวสีฟ้าตออีตีงออูงูตีงู เรียนดูภาพประกอบนะคะดออูดูงออูงูดูงูนี่งูแอบอยู่นี่นะคะ ผ่านนะคะ ต่อไปค่ะสอเอาเสาฟอไอไฟเสาไฟ สอเอือเสือดอดุเสือดุ
สอนใหม่ไหม
ต่อนะคะนักเรียนพอดีเมื่อกี้มีเสียงโทรศัพท์เข้ามาไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวคุณครูโทรกลับเดี๋ยวสอนให้ให้เสร็จก่อน อ่ะคำต่อไปนะคะกอแอแกะดออำดำแกะดำรออูรูปออูปูรูปู ดูภาพประกอบเอาเองนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะกออำกำรอไอไรกำไร ขออาขาสอเอียเสียขาเสีย
ไอ้เนี่ยดูคู่นี้เนี่ยสีส้มๆปลาเอาไม่เห็นแล้วไปแล้ว
ยายอย่าพูดแม่เขาสอน
ซอโอโซซอเอเซโซเซ ตออัวตัวมอเอียเมียตัวเมียนะคะอ่ะดูนะคะดูภาพประกอบนะซอโอโซซอเอเซโซเซ ตออัวตัวมอเอียเมียตัวเมียผ่านนะคะ งออัวงัวงอเอียเงียงัวเงียดออูดูรอแอแลดูแล ลอแอแลดออูดูแลดูไม่เหมือนกันนะคะนักเรียนภาพนี้ดูแลเนี่ยดูแล ผู้ชายคนนี้ เขาดูแลผู้หญิงคนนี้นะคะอ่าช่วยช่วยดูแลการช่วยเหลือส่วนภาพนี้แลดูคือไม่สนใจนะคะแค่แงะไปดูนะคะ ไม่สนนะแลดูอ้าวคำต่อไปค่ะ กออากาโมอามา กามา กามาก็มานะคะอ้าวต่อค่ะ ลอเอเลียขออาขาเรียขา ตออาตาสอเอียเสียตาเสีย หอโอหัวจอไอใจหัวใจ หออาหาไม่โทห้าตออัวตัว คนละคำกันนะคะนักเรียนนี่ก็หัวใจนี่ก็ห้าตัวหนึ่งสองสามสี่ห้านะ สออำสำหอเอาเผาสำเภาสออีสีซออซอสีซอนะคะเอาละสำหรับคลิปนี้คุณครูสอนแค่นี้อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบาย เรียนสังเกตไหมว่าคุณครูจะยังไม่ได้อธิบายเลยว่าคำในแม่กอกาคืออะไร เหตุผลที่คุณครูยังไม่อธิบายเพราะว่าคุณครูให้นักเรียนดูคลิปคำในแม่กอกาแล้ว คำในแม่กอกาเช่นปู่ย่ามาดูหมี หนูจ๋าจำให้ดีไม่มีตัวสะกดเอ่ย อ่านักเรียนฟังใหม่นะคะคำในแม่กอกาเช่นปู่ย่ามาดูหมี หนูจ๋าจำให้ดีไม่มีตัวสะกดเอ่ย นักเรียนสังเกตนะคะคำที่คุณครูสอนไปทั้งหมดตออีตีงออูงูไม่มีตัวสะกดนะคะมีแค่พยัญชนะกับสระดออูดูงออูงูก็มีแค่พยัญชนะกับสระค่ะ สอเอาเสาฟอไอไฟ พยัญชนะคือสอเสือ สระคือสระเอา พยัญชนะคือฟอฟันสระคือสระไอไม้มลายเพราะฉะนั้นไม่มีตัวสะกดนะคะ จะมีตัวนี้ที่นักเรียนอาจจะสงสัยคำว่าเสือดุ สอเอือเสือสดออุดุ สระเอือนะคะมันเป็นสระเอือนะออ่างเนี่ยไม่ใช่ตัวสะกดนะคะสระเอือรูปของมันก็คือ เอ อือ อถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็คือเสือดุไม่มีตัวสะกดนะคะก็เป็นแม่กอกากอแอะแกะดออำดำสระแอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสระอำค่ะดออำดำ เรารูปออุปูก็มีแค่พยัญชนะกับสระอูนะคะก็เป็นคำในแม่กอกากออำกำรอยไลก็มีกอไก่สระอำรอเรือไม้มลาย ก็กำไรนะคะขวาเสียขาเสียขาเสียขอไข่สระอาสอเสือกับสระเอียก็ไม่มีตัวสะกดนะคะเพราะฉะนั้นสรุป ครูจะพอเท่านี้แล้วนะคะ ครูก็จะสรุปความว่าคำในแม่กอกาเป็นคำที่มีเฉพาะพยัญชนะและสระเท่านั้น คือพยัญชนะบวกกับสระ ก็อ่านเป็นคำ ส่วนคำนั้นจะเป็นคำว่าอะไรและมีความหมายว่าอย่างไรก็ต้องไปติดตามตอนต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้คุณครูจะพักไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สรุปวันนี้สิ่งที่นักเรียนได้เรียนคือคำในแม่กอกานะคะ ซึ่งใจความสำคัญของมันก็คือ ไม่มีตัวสะกดนะคะอ่าคุณครูจะทวน ก่อนให้อีกหนึ่งครั้งคำในแม่กอกา เช่นปู่ย่ามาดูหมี หนูจ๋าจำให้ดี ไม่มีตัวสะกดเอ่ยอ่าเพราะฉะนั้นอย่างน้อยวันนี้สิ่งที่นักเรียนจะได้จากการสอนของครูคือคำในแม่กอกาคือพยัญชนะบวกสระและไม่มีตัวสะกดนะคะพยัญชนะบวกสระและไม่มีตัวสะกดคือคำในแม่กอกาค่ะก็ฝากนักเรียนนะคะ จดคำเหล่านี้นะคะ ลงในสมุดของนักเรียนนะคะ อ้าวจะหลายคนอาจจะไม่ทันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณครูจะแคปหน้าจอแล้วก็ให้นักเรียนจดนะคะอ้าวสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องที่จะสอนเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแม่กอกาต่ออีกหนึ่งชั่วโมงค่ะสวัสดีค่ะ